เอาสวิงจับปลา
หนูอยากไปอย่างนั้นอะ ทำไมหนูขี้เกียจทำงานเนี่ยหนูอยากไปเที่ยวอะลุง
จับกันเยอะแถวเนี้ยมันจะมีปลาขึ้นมาจาก
หนูอยากไปเที่ยวแบบว่า
ปลาตะแมง ที่เคยไปจับปูได้กำมัง
นั่นแหละหนูอยากทำอย่างนั้น
คนตายไม่รู้จะเอาไปไหน
หนูอยากไปเที่ยวที่มันแบบเราสามารถแบบ จับปลาได้
ตรงป่าอากาศมันจะเป็นไอ้นี่ปลาตะแมง
อยากไปอะ
มันมีปูคล้ายๆปูม้า
ตอนนี้น้ำลงแล้วใช่ไหม
ยังน้ำมันขังอยู่ ก็ทำคันดิน
มันไม่มีทางออกเหรอ
กั้นไว้
หรอ
ปี54ไม่ได้โดนอะไรอยู่แถวนั้น ก็ยังไปทำงานอยู่
สั่งก๋วยจั๊บมาเนี่ย สั่งก๋วยจั๊บมากินป่ะ กับกระเพาะปลาเดี๋ยวกินด้วยกันกับลุงแอดกับบานอ้วน ช่วงนี้ไลฟ์สดในเพจนี้ไปก่อนนะคะสลับกัน นะคะ เดี๋ยวแชร์ไปเพจนู้นก่อนนะ เป็นไงลุงใช้ได้ไหมหรือว่าต้องปรุง
อร่อย
หนูเดาว่าจะเป็นร้านที่อยู่ตรงหน้าเซเว่นนะ ที่เป็นอาม่าสองคนขายอยู่อะ
เจอกัน
เซเว่นมาปิ่น นึกออกไหม ฝั่งเนี้ยที่อยู่ อร่อยนะลุง
ปรุงไปเลยถ้ากินได้มันต้องปรุง
อร่อยไม่ต้องปรุงเลย หมายถึงว่าถ้าไม่ปรุงก็อร่อย แต่หนูจะปรุงให้มันเปรี้ยวหวานเผ็ด โอ้ยน่ากลัวว่ะเนี่ย นึกอยากซดอะไรก็เลยซื้อมานี่มา นี่ค่ะ เดาว่าน่าจะเป็นร้านเซเว่นอันนี้สั่งมาจากโรบินฮูดนะ ถึงอู่แล้วเหรอยุ้ย เออเนาะ ได้เยอะไหม ชามใหญ่อยู่นะ อันนี้คือพิเศษ50นี่ก็พิเศษ50รวมค่าส่งรวมนั่นนู่นนี่โอ้ยขอโทษค่ะ120กว่าบาท แล้วก็เดี๋ยวสั่งกาแฟมาด้วย ลุงน้ำส้มเขาโคตรเปรี้ยวเลย
น้ำส้มมันก็ต้องเปรี้ยวดิ ไม่เปรี้ยวจะเป็นน้ำส้มไหม
พี่จะกินได้ไหมเนี่ย พี่ก็กินอันนู้นไปแล้วกัน
กัดกระเพาะ
หนูไปใส่หมดเลยอะ เปรี้ยวแสบตา <laughs> เปรี้ยวอะเปรี้ยวแตกกระดกอะ เปรี้ยวจริงจังเลยอะลุงชิมดิชิมก่อน งั้นส่งเสียงมาดิแฟนเพจ
ดีจ้าคนสวยๆกินก๋วยจั๊บกัน
ข้าวไม่ดีก็กินก๋วยเตี๋ยวไป
อืมปลาเยี่ยว
ได้เยอะเนาะ ปลาเลี้ยวมาก ตัดหวานหน่อยก็ได้ ตัดหวานจะได้หายหรือคนจะตัดเพิ่มเค็ม
คำว่าตัดนี่คือเอาเข้าหรือเอาออก
ใส่เพิ่มไง
ใส่เพิ่ม
หรือเพิ่มซอสอะไรบางอย่างไหม
เขาว่าเพิ่มไม่ใช่ตัดตัดคือตัด
รู้ว่า
ไม่เข้าใจคำเอา
ใส่น้ำตาลเหรอ
ก็ตัดตัดคือใส่เหรอ
ตัดหวานใช่ ตัดด้วยหวานให้มันหวานไปซะอย่างนั้นแหละ
อ๋อแล้วก็ตัดออก
หรือไม่ก็ใส่ความเค็มเพิ่มเข้าไป น้ำส้มโคตรเปรี้ยวเลยอะไม่เห็นนานจริงเหรอคะ เปลี่ยนแล้วเกือบ 6,000 โหยุ้ยสู้ๆ ที่บ้านฝนตกไหมได้ยินเสียงค่ะ ถ้าเปรี้ยวต้องตัดเค็มใช่ไหมไปเรื่อยแล้วครับสวัสดีคุณน้ำผึ้งโอ้โห จริงเหรอไม่เจอเฟซบานอ้วนนานเลยใช่ไหม <sighs> นี่แหละเฟซบุ๊กมันป่วย กดติดตามกันไว้นะ หวาน หวานใช่ น่าจะร้านตรงหน้าปิ่นอ่ะ ให้เมียอาม่าสองคน ที่บ้านน้ำท่วมแล้วอยู่จังหวัดไหนกันมั่ง อันนี้ไม่ปรุงแล้วกัน ถ้าไม่ปรุงก็ไม่ถึงกับฟินมากแต่อร่อย ไปอีกแบบหนึ่ง
เอาหน้าดีกว่าฝนแรง
น้ำท่วมดีกว่าฝนแรงจริงเหรอ แล้วแต่พื้นที่อีกนะ
เอาเพลงบอกว่า
ลุง นี่เร็ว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 
ทาไว้เลย โปะไว้ตรงนั้นแหละ
ค่ะ เกือบไปนะ อุ้ยเนี่ยโดนเสื้อเลย
ไม่ราดตัวไม่ราดเสื้อไม่อร่อย อร่อยมันต้อง ท่วมทั้งตัว ใช่ไหม
โอ้ขอบคุณมากค่ะคุณตั้ม <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย โอ้ย ฉุนพริก ตาสองข้าง มันติดไอ้นี่ไม่เท่ากันเดี๋ยวจะแก้ใหม่ เดี๋ยวแก้ใหม่เมคอัพ มาแล้ว
จ่ายตังค์ยัง
กาแฟเนาะ
ไปสั่งตลอด
ใช่ครับใช่ครับได้ยินเสียงมอไซค์เดี๋ยวกำลังออกไปจ้ะ กาแฟกาแฟ ลุงแอดแกก็เศร้าแบบว่า ต่อไปนี้จะหุงข้าวให้กินทุกมื้ออะไรประมาณนี้ สงสารบ้านอ้วน <laughs> ขอบคุณค่ะ
แกร็บได้อย่างดี
ครับ คลอง11น้ำท่วม สูบน้ำออกทั้งวัน นี่ อันนี้คือเพจใหม่ ใครที่ตามในเฟซเก่าเพจเก่าแล้วแบบระบบมันไม่แจ้งเตือนนะคะ ฝากช่วยกันกดแชร์ออกไปเผื่อแฟนเพจเก่าๆนะคะที่แบบอ้าวบ้านอ้วนยังอยู่อะไรเงี้ยคือทุกๆไลฟ์สดของเพจ ประจำเนี่ยจะมีคนเข้ามาถาม ไม่ไลฟ์แล้วเหรอเดี๋ยวนี้ไม่ไลฟ์แล้วเหรอ ใช่ไหม
มืดฟ้ามัวดินเลย
เส้น เขาเรียกอะไรนะ หนามแดงปะ เส้นที่เราไปโรงงานอ่ะลุงน้ำท่วม เทพารักษ์อ่ะ คือแบบ ฝนแรงหน่อยก็ท่วมก็ขังเนาะชุมชนมันอยู่ตรงนั้นอะ ซอยมังกร ได้รับเสื้อแล้วค่ะใส่ได้พอดีโอดีใจจังเลยค่ะ วันนี้กินชาเขียวใช่ คุณพี่ สั่ง Delivery สั่งแก้วเดียวมันไม่คุ้ม2แก้วจ้าเฮ้ยเฮ้ย อ๋อโอเค ลุงไปไหนเนี่ย ไปตากผ้า พอดีวันนั้น นั่งกินเป็ดพะโล้แล้ว ซอสเป็ดพะโล้อะค่ะ มันกระเด็น นะคะ แล้วมันทำให้แบบว่า ซอสพะโล้ก็โดนเสื้อโดนกระโปรง บานอ้วนก็เลยเอาไปซักเบื้องต้นใน อาบน้ำสระผม ก็ฟองสบู่ฟองอะไรก็ซักซักซักให้กลิ่นพะโล้มันหาย แล้วก็ผึ่งให้มันแบบหมาดแล้วก็จะเตรียมเอาไว้ไปซักอีกครั้งหนึ่ง ตากเอาไว้ตรงแสงสว่างข้างหลังครัว ไม่แห้ง ไม่แห้ง ก็เลยแบบ ซักผ้าอีกรอบหนึ่ง นานๆกินก็อร่อยดี แต่จริงชาไทยก็อร่อยนะ สั่งแบบหวาน 25% มา ช้อนยังมีอยู่ไหมเอ่ย ไม่มีเลยค่ะ อยากได้เหรอ อร่อยแต่เปรี้ยวไป น้ำส้มสายชูของแต่ละร้านนี่ไม่เหมือนกันนะ บางอ้วนคิดว่าความเปรี้ยวแบบนี้เป็นคนที่กินเปรี้ยวมาก โอ้โห เปรี้ยวสุดเลย ขอเท้ามาโดนเท้าหน่อย พี่บานมีโรคประจำตัวไหมคะ ขอโทษนะที่ถาม ความดันนะคะ เบาหวานนะคะ กินยา
6 เม็ด 7 เม็ด 7 ขนาดเหรอ
10 เม็ด
ไม่ดิ
สมุนไพรด้วย
เดี๋ยว
โหปั่นละเอียดนะเนี่ย สาขาไหนรู้ไหมเนี่ย เอเป็นเอ
ก็เวนิว
ไม่ใช่ JW
อะไรนี่ มันไม่
เลือกได้ก็เลยเลือก
ลิงก์อันใหม่อันใกล้
มันมีให้เลือกสาขาเลย มันเจอหนูก็เอาเลย ไม่ทำอะไร
แล้วที่พันมันอยู่ไหน
ไม่มีอ่ะ ไม่ให้มา
เขาหยิบเอาเองนะพนักงานไม่ก็หยิบให้ เขาไม่สัมผัส
กินสิพี่อ่ะ
ได้กาแฟแล้ว
แบบเนี้ย
ดีไหม
ชนแก้ว รักไหม
ลาฮะ
หิวเลย หวานน้อยกินเพลินดิ ไม่ได้จะลดน้ำหนักหรืออะไรแต่ว่าพออะไรก็แล้วแต่ที่หวานเกินกินแล้วมันไม่เพลิน มันเปรี้ยวในลิ้นไหมใครเป็นบ้างเวลากินของหวานมากๆอ่ะในลิ้นมันเหมือนบูดอ่ะมันเปรี้ยวแบบไม่อร่อย ของหวานบางอ้วนถ้าจะกินจะชอบกินของหวานที่แบบเป็นน้ำแข็งใสอะไรอย่างเงี้ยชอบ แต่จะต้องไม่หวานเกินนะพอหวานเกินแล้วมันเปรี้ยวลิ้น บฟิน ไม่หรอ
เห็นไหม
พอเวลาใส่แก้วอย่างนี้หนูกินไม่หมดทุกทีเลย
มันละลายช้า
ด้วยแล้วก็แบบมันลืม ยกไข่ให้อ่ะ
เอาเราไม่กินเหลือกันเนี่ย
ก็กินให้พี่กินเดี๋ยวพี่ไม่อิ่ม
ไม่กินเยอะ
จะจาม
ทำไมพอพี่เข้าใกล้จานพี่ไม่อาบน้ำเมื่อวานด้วย
พี่ไม่อาบเหรอ <coughs> เมื่อคืนพี่ไม่อาบเหรอ
อาบดิ
หนูไม่รู้อ่ะ คุณพี่มนทาคุณพี่มนทา คุณพี่เดี๋ยวหนูไปบริการให้นะคะใจเย็นๆนะ หนูปลดบล็อกเองไม่ได้แอดมินอะ ตอบข้อความเยอะ เดี๋ยวหนูขายให้พี่ไม่ต้องกลัวนะคะ หนูก็อยากขายแต่ระบบมันบล็อกพี่ไว้ใช่ไหมหนูต้องรอพนักงานมาปลดให้ทีนี้ พี่จะแบบเอาแบบทันใจเลยมันไม่ได้เนี่ยแหละข้อเสียของบานอ้วนคือ พอ inbox เยอะๆเราตอบไม่ทันนะคะ ถ้าจะให้ดีซื้อหน้าไลฟ์สดคือจบคือดี นะคะจริงๆตอนนี้พี่ใจเย็นๆนะพี่เข้ามาบอกหนูทุกไลฟ์เลยอะนะคะ หนูบอกพนักงานไปแล้วแต่เขายังแบบยังไม่สามารถตอนนี้หนูขอโทษนะพี่นะหนูขอโทษนะ <laughs> พี่มาทุกไลฟ์เลยอะ หนูเข้าใจหนูอยากขายให้นะพี่นะ
เติมก็ได้มา
ฮะ กินแบบไม่เติม จะอดทน ลูกไหล เผ็ดนะเปรี้ยวนะ เวียนหัวบ่อยเกิดจากอะไร เครียดหรือเปล่าข้อมูลน้อยเกินไปค่ะ บานอ้วนไม่สามารถจัดได้ว่าเกิดจากอะไร คำว่าเวียนหัวเนี่ยเป็นอาการแสดงของ ภาวะผิดปกติ นะคะ อาจจะเกิดจากน้ำในหูไม่เท่ากันความดันที่ไม่คงที่หรือเปล่าหรือว่าความเครียด เป็นไปได้หลายโอกาสเลยหรือต้องอาจจะต้องเจาะดูว่า มีค่าอะไรผิดปกติในกระแสเลือดหรือเปล่า ตัดความเสี่ยงไป 1นอนพักผ่อนให้เพียงพอ บริหารจัดการความทุกข์ความเครียด หาหมอตรวจไอ้นี่ไง ต้องแบบว่า ตรวจเพราะค่าระดับไขมันตรวจค่าความดันอะไรเงี้ยค่ะ โอ้ฟ้าร้องแรงจริง ขอลองน้องแอดมินหน่อยพี่ มันต้องปลดบล็อกอะไรมันต้องหลายอย่าง น้องอยากขายให้พี่อยู่แล้วไม่ต้องกลัวเพียงแต่ว่า ทันใจไม่ได้ดิ ใจเย็นไม่มีปัญหาเลยเดี๋ยวจัดการให้ นะคะ พอปลดบล็อกได้แล้วนะซื้อผ่านไลฟ์สดก็ยังได้50 บาท ถือว่าอร่อยนะ รอบหน้าจะเขียนไปว่า เลือดกี่ก้อนถึงจะแทนน่องไก่ได้คะไม่เอาน่อง
ฮะ ก็เอาดิไปกินเลย
อ้าว ก็เอาเลือดไง เอาเลือดเยอะๆ
ทำไมก็ไม่รู้จักใส่เส้นหมี่เหลือง
นั่นคือ พี่ชอบกินน่องไก่เหรอ นี่ข้างวัดความดันไหม มีเครื่องวัดความดันหรือเปล่า เพจใหม่คนดู200กว่านี่ถือว่าสุดยอดเลย ขอบคุณแฟนเพจมากๆเลย เพจเพิ่งสร้างตัวตนได้3วัน น้ำไม่ลงเลยใช่ไหม ฝนจะตกอีกนะยุ้ย โดนไหมที่บ้านหมายถึงว่าเสียหายเยอะไหม
แล้วเขาอยู่ไหน
เก็บของสูงๆอะ บางบ่อไง
โดนนี่ก็ฝนตกแถวนั้นนะ
ฝนตกช่ำๆ
บางปูบางบ่อบางสำราญ บางปลาบางตำรวจ
บางอะไรนะ
บางตำรวจ
บางตำรุใช่ไหม
ตำรวจเฉยๆเติมให้จะได้เรียกง่าย บางตำรวจเหมือนบางบำรุ สถานีรถไฟ
มันเลยบางปูไปหน่อยๆป่ะตำรวจ มันเคยขับรถไป เคยถึงสมัยก่อนไปกับไอ้บูไอ้สาว แต่ไปนี่ ไปเมืองโบราณสนุกสมัยก่อนอ่ะ
คนโบราณก็ต้องไปเมืองโบราณ
จ้า สวยนะ แต่มันแพง แต่มันก็คุ้มหมายถึงว่า คนที่เขาทำเขาใช้ตังค์เยอะนะ เขาจะสร้างมาได้อะ เมื่อตอนปวดท้องดีนะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนั้นเลยขอเขาเข้า สุดยอดแล้วคนเราปวดท้องแล้วได้เข้าห้องน้ำนะ ใช่ค่ะบางปูกับตำรุติดกันเคยเลยไปตลาดตำรุไงเลยตรงบางปูไป มันจะมีตลาดเหมือนตลาดแบบเหมือนตลาดนัดปะตลาดใหญ่ๆ ฝั่งเดียวกับ ทะเลอะ นานแล้วนะแต่มันเป็นสิบสิบปีแล้วสมัยก่อนลุงแอดอยู่ ทำงานอยู่นั่นแหละ <coughs> สมัยก่อนบานอ้วนไปหาเพื่อน เพื่อนทำงานอยู่โรงพยาบาลศิครินทร์กับโรงพยาบาลเปาโล ก็เลยเคยไปเมืองโบราณ ไปปั่นจักรยานกัน กับเพื่อนสมัยก่อน ไปจอดตรงที่ว่ามันเป็นเหมือนตลาดน้ำป่ะ ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวมานั่งกินแบบเหมือนโต๊ะญี่ปุ่นแต่เป็นแบบโต๊ะไทยๆนั่งแล้วก็มีน้ำมีเรืออะไรเงี้ยก็นั่งแบบเพลินๆปั่นจักรยานไปดูธรรมชาติไปดูสิ่งปลูกสร้างที่เป็นเหมือนเมืองจำลอง แพงนะ แต่ก็ สนุกดีพาแม่ไปด้วย พาแม่ไปอยากให้แม่เห็น บ้านมี2ชั้นก็ดีแล้วยุ้ย เก็บของขึ้นบ้าน บ้านอ้วน ตอนปี54น้ำท่วม ถึงดอนเมืองนะแต่บ้านอ้วนยังไม่ได้มาอยู่ดอนเมือง ปี54ยังอยู่คอนโดอยู่ คอนโดอยู่ติดโรงพยาบาลนะคะที่ทำงานเลย คอนโดอยู่แบบ คอนโดแล้วก็โรงพยาบาลเลย ปั่นจักรยาน ถ้ามาช่วงสงกรานต์สนุกครับ ในเมืองโบราณเล่นน้ำกันใช่ไหม <sighs> ความที่แบบว่า หลายปีดีดักเนาะเป็นสิบสิบปี พอแก่แล้วไม่อินแบบอาการเล่นนงเล่นน้ำใดๆ อยากรีแลกซ์ ขับรถเที่ยวดูอะไรเงี้ยก็โอเคแล้ว adventure ตะลุยนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ อยากเที่ยว น้ำตกแบบดงพญาเย็นน้ำเที่ยวน้ำตกแบบกาญจนบุรีหรือแบบ feel เที่ยวลำธารแล้วไปนั่งแช่อยู่ในลำธารแล้ว ฉี่ให้แบบ แบบปวดฉี่แล้วฉี่ในน้ำ แล้วก็ relax นั่งแช่น้ำเล่นน้ำเอามือโบกน้ำด้วยนอน เล่นน้ำตรงไหลก็ไหลไปอีตรงแอ่งที่มันเป็นน้ำปรีๆแบบน้ำไม่ไหลแต่แบบแช่น้ำแล้วน้ำไหลผ่านเบาๆแล้วก็มีเพื่อนอีกสักสองสามคนแล้วก็นอนแช่ไม่ใช่นอนแช่ก็เล่นอยู่งั้นแล้วก็คุยกันเอ้ยเป็นยังไง เออเธออยู่ที่ไหน เออแล้วจะเป็นไงงานเธอเป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ขึ้นมากินส้มตำกัน ทำไมอ่ะ เวลาไปเที่ยวอะไรแบบนี้ชอบนะเว้ยแบบว่าเวลาลงไปในน้ำแล้วก็แบบฉี่ <sighs> มันชื่นใจ <laughs> จริงนะนี่พูดจริงๆแบบ เวลาเราไปแล้วก็ ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา นะคะ ฉี่ในน้ำมันคือฟินมากแล้วน้ำพวกนี้นะเขาจะเย็นแบบเย็นมาก ถ้าไม่ลง ก็ไม่รู้แต่พอลงถ้าลงไม่หมดทั้งตัวก็หนาวมากต้องลงไปเลยจ้า สนุกมาก แล้วแบบ โคลนมันอะ ไม่ใช่โคลนนี่ ก้นอะก้นน้ำอะเป็นกรวดไม่ใช่เป็นขี้เลน มันจะสบายใจเวลาเล่นน้ำอะไรแบบเนี้ย เพิ่งจะมานึก ไม่ชอบตอนโต ทั้งที่ตอนเด็กลุยทุกรูปแบบ เพจนี้ไม่แจ้งเตือนเลยค่ะอ๋อ กดเอานิ้วสัมผัสแล้วกดคำว่าติดตามนะคะติดตามไลฟ์สดเอาไว้อะค่ะใครมีเทคนิคบอกหน่อยสิ ทำยังไงถึงแจ้งเตือน เพจนี้เป็นเพจใหม่นะคะคนอาจจะยังไม่เยอะแต่ว่าหวังว่าวันข้างหน้านะคะคนจะค่อยๆตามกันมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นบางคนก็เป็น คนเราอะ คิดถึงการท่องเที่ยวแล้วเนาะ อยากเที่ยวต่างจังหวัดอยากเที่ยวธรรมชาติอยากเล่นน้ำอยากแช่น้ำ พูดแต่เห็นภาพเลย ใช่แล้วค่ะใครที่กำลังดูอยู่นะคะ130คนถ้าอยากดูบัตรอ้วนอย่างต่อเนื่องมีการแจ้งเตือนทุก EP ให้เอานิ้วแตะที่หน้าจอ แล้วกดกระดิ่ง เท่านั้นแหละมันก็จะเจอแล้ว นะจ๊ะบางคนเข้ามาดูทำไม่เป็นก็ดูไปเรื่อยหายก็หายไปอะไรเงี้ย นะคะเอ้ยถ้าอยากดูอยากแบบอะไรเงี้ยกดติดตามกดกระดิ่งใช่แล้ว
ในช่วงต้นปีเนี่ยเรายังไม่เจอเดลต้ากันสักเท่าไหร่ ตอนนั้นเนี่ยนะมีการฉีดวัคซีนมีการเข้าถึงวัคซีนในหลายประเทศ เตรียมรับที่จะเปิดประเทศ
กดกระดิ่งใช่
ตัวของเศรษฐกิจนะคะ ประเทศไหนก็ตามเนี่ยที่
เดี๋ยวนะคะ
มีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกหุ้นเติบโตนะคะหรือหุ้นวัฏจักรก็จะตอบรับหุ้นวัฏจักรก็จะได้อานิสงส์จากการเปิดประเทศเศรษฐกิจฟื้นตัวพวกเติบโตจากเทคโนโลยีนะคะก็จะได้อานิสงส์จากการที่มีความต้องการเกี่ยวกับพวกชิปอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์
นี่แหละ มันเป็นยังไงอะ เปล่า มันเป็นยังไงส่งใจ
มากขึ้น ประเทศไหนที่มีหุ้นเหล่านี้อยู่เยอะ
จำหน่ายบัตรของขวัญนะไม่เข้าใจ
หุ้นของเขาก็จะเติบโตได้ดี
เดี๋ยวค่อยไปดู
กลุ่มแรกๆเนี่ยรัสเซล2,000ก็เป็นของอเมริกานะคะมีคอสมี S&P 500 ก็ของทางด้าน
เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะไปที่ออฟฟิศแล้วนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นในโซนของประเทศที่มีพวกหุ้นนะคะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีแล้วก็
ช่วงนี้ทีมงานเรายังมาไม่ครบนะคะ
ไปดูกราฟิกถัดไป ทีนี้เราก็ไปดูกันต่อนะคะกลุ่มประเทศที่มีการเร่งฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้
เดี๋ยวบันอ้วนจะทำการเซลล์
ก็สามารถเปิดประเทศได้ก่อน ประเทศที่ฉีดได้ช้าหน่อยเนี่ยก็จะเปิดประเทศได้ช้าหน่อยเพราะว่าจะมีแรงกดดันนะคะเรื่องของความกังวลใจในการติดเชื้อนะคะการล็อกดาวน์ต่างๆ
กำลังคิดว่าจะทำอะไรกับตาดีไหม โอ้ยอย่าตกใจนะโอ้ยเรียบร้อย
คือคุณผู้ชมก็จะเห็นค่ะว่าประเทศไหนที่เร่งรัดการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้เร็วกว่า
ไปแล้วค่ะทุกคน ไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ มาแวบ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  นะคะ
มาวิบวับวิบวับวับวับ
เดี๋ยวไปเพจนี้บ้างไปเพจโน้นบ้างนะคะ ไปก่อนนะคะ
ที่เป็น